เดินกะลา การละเล่นเดินกะลาเป็นการละเล่นที่สะท้อนการดำรงชีวิตของคนไทยได้อย่างหนึ่ง คือ คนไทยนั้นนิยมนำมะพร้าวมาใช้ประกอบอาหาร ทั้งคาวและหวาน จึงทำให้เหลือกะลามะพร้าวจำนวนมาก คนไทยจึงคิดของเล่นที่ทำจากกะลาขึ้น เด็กๆจึงมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ต้องซื้อหาให้สิ้นเปลือง ทั้งยังเล่นง่ายและไม่ยุ่งยาก จำนวนผู้เล่นในการเล่นนั้นไม่จำกัดว่าจะเล่นกันสักกี่คน การทำกะลาสำหรับเล่นนั้น โดยจะเอาเชือกเส้นหนึ่งยาวประมาณ1 วา ร้อยกะลามะพร้าว2 อัน โดยที่เราไม่ต้องเจาะรูแต่อย่างใด เพราะกะลามีรูอยู่แล้ว ผู้เล่นจะขึ้นไปยืนบนกะลามะพร้าว โดยใช้นิ้วหัวแม่เท้าหนีบเชือกไว้ทั้งสองเท้า เมื่อเริ่มเล่น ทุกคนยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้น พอได้ยินเสียงสัญญาณให้รีบเดินไปที่เส้นชัย ใครเดินไปถึงก่อนถือว่าชนะ ในระหว่างเล่นเด็กๆจะรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นว่าจะเดินไปถึงเส้นชัยหรือไม่ ถ้านิ้วที่หนีบไว้หลุดหรือเดินตกจากกะลาก็ถือว่าแพ้ค่ะ
ว้าว นี่มันสเก็ตรุ่นใหม่ล่าสุดนี่ คุณปู่ฮะ คุณปู่ ผมอยากได้เจ้านี่จังเลยฮะคุณปู่ ซื้อให้ผมหน่อยนะ
ไหนล่ะซันนี่ หลานอยากได้อะไรเหรอ
นี่ไงฮะปู่ สเก็ตรุ่นใหม่ล่าสุด แบบสุดยอดไปเลยอะ ฟิว ถ้าผมได้มาครอบครองนะโอ้มันต้องเจ๋งมากๆเลยฮะปู่
ซันนี่ ปู่ว่ามันราคาแพงไปนะ อีกอย่างปู่ก็ไม่ได้
ปู่ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก ปู่จะไม่ซื้อให้ผมก็ไม่ต้องอ้างอะไรเลย
ซันนี่
<laughs>
เฮ้ย
เย่เย่เย่ฮ่าฮ่าชัยโยขอบคุณมากนะครับปู่ ผมรักปู่จังเลยฮะ เอ๊ะเจ้านี่มันจะสนุกจริงไหมนะ ไหนไหนไหนขอชมหน่อยสิ แล้วนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยกะลามะพร้าวเน่าๆสองอันกะอยู่แล้วว่าปู่นี่เหรอจะใจดีเฮ้อปู่นะปู่ ฮะเอ๊ะ นั่นมันอะไรกันเนี่ย ช่วยด้ โอ้ย นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เจ็บชะมัดเลยเอ้ยสกปรกอ่ะอ
เอ็งคิดว่าไอ้นั่นมันเป็นตัวอะไรนะ
ี โอ้ ยไอ้คุณประหลาดเลยไปลึกคนนะ
ไปกันเถอะ
จะพาฉันไปไหนก็เดินรอฉันบ้างสิ เฮ้ยซันนี่
เอาล่ะทั้งคู่เตรียมตัวให้พร้อม เข้าที่ ระวัง ไป เอาละฮะก้ากับซันนี่ออกตัวไปแล้วฮะตอนนี้โอ้ตอนนี้ก้าแซงขึ้นมาตอนนี้โอ้ซันนี่ก็ไม่ยอมว่าซันนี่ดันขึ้นมาโอ้ก้ากับซันนี่สูสีมาก โอ้เข้าเส้นชัยไปแล้วครับเป็นซันนี่ครับโอ้โห
เอ็งเก่งมากซันนี่
ซันนี่
ปู
เดินกะลา ดูจะเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่หาดูไม่ได้บ่อยนัก แต่หากเป็นสมัยก่อนจะเห็นเด็กๆเดินกะลากันทั่วไป โดยผู้เล่นจะต้องนำกะลามะพร้าว2อัน มาทำความสะอาด แล้วเจาะรูตรงกลาง ร้อยเชือกให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้เชือกหลุด เวลาเดินให้ใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ คีบเชือกเอาไว้แล้วก็เดิน หากมีเด็กๆหลายคนอาจจัดแข่งขัน เดินกะลาได้ด้วย การกำหนดเส้นชัยไว้ใครถึงก่อนเป็นผู้ชนะนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูวิธีการทำกะลา และวิธีการเล่นกะลามะพร้าวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เดินกะลา สวัสดีค่ะ ใบตองเองค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นเดินกะลาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำเดินกะลามีดังนี้ค่ะ กะลาผ่าซีก2อัน เชือก ค้อนและตะปู วิธีการทำคือ เจาะรูตรงกลางกะลาทั้งสองอัน ใช้เชือกยาว1 เมตร ร้อยเข้าไปในรูกะลา ผูกเป็นปมไม่ให้หลุด นี่ไง ได้ของเล่นเดินกะลาแล้ว วิธีการเล่น ต้องมีผู้เล่น2คนขึ้นไปนะคะ ยืนบนกะลา ใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ คีบเชือกไว้ทั้งสองเท้า ใช้มือดึงเชือกให้ตึง แข่งกันเดินกะลา ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ งั้นไปชวนเพื่อนๆมาเล่นเดินกะลากันเลยค่ะ
ประโยชน์ของการเดินกะลา ก็คือ ช่วยฝึกการทรงตัว ความสมดุลของร่างกาย เพราะต้องระมัดระวังไม่ให้ตกกะลา ช่วงแรกๆ อาจจะรู้สึกเจ็บเท้า แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ จะชินและหายเจ็บไปเอง แถมยังทำให้ร่างกายแข็งแรง เพลิดเพลินอีกด้วย เด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ ลองทำกะลา ลองเดินดูนะคะเด็กๆ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครู Kwang ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 หน้าที่ 26 ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวเลขตามรอยปะจำนวนเลข 0 ถึงเลข 9 และเด็กๆลองฝึกนับตัวเลขกับรูปภาพด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย